สี่ห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดสี่วันนะครับ วันที่เจ็ดเล่นที่บ้านโป่งนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ นะครับ เพิ่งจะ ตอนนี้ไลฟ์มาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ จนว่าจะได้ครบอ่ะ <laughs> อย่าหวัง หวังน้ำบ่อหน้านะครับทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณพ่อได้นะคะ ใครอยากรู้อะไรถามมาพิมพ์มานะครับพ่อตอบได้ ทุก เรื่องนะครับทุกคนนะครับมีไลฟ์ใหม่คนนะครับอ่อยใจ มีครับ มีไลฟ์ยิ้มใหญ่นะครับ มีไลฟ์ยิ้มใหญ่นะทุกคน สวัสดีสองร้อยคนด้วยนะครับ ฝากตุ้งเมืองในใจคุณพ่อนะ พ่อไปงานอย่างยังครับไม่ไกลครับประมาณสักเจ็ดแปดสิบโลเก้าสิบโลประมาณไม่เกินร้อยนะครับ ก็ประมาณสักสี่โมง สี่โมงน่าจะน่าจะไปแล้วครับไม่เกินสี่โมงครึ่ง ประมาณนั้นนะทุกคนนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าพ่อ สวัสดีพ่อนึกหายหรือยังครับ หายแล้วครับเยาวเรศนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจตรงให้คุณพ่อด้วยนะทุกคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกพีชนะครับหลานชายนะครับพ่อจะมาหาตรงสัก ยี่สิบใบแดงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หลานชายนะครับ แต่ตอนนี้พ่อมีอยู่หนึ่งใบแดงไม่รู้จะได้ถึงสิบหรือเปล่า คนที่เข้ามาใหม่ก็ใครจะ ใจดีนะครับเอ็นดูคุณพ่อก็ตรงให้หน่อยนะครับอุ้ยมาแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับแม่ต่อยรุ่งเรืองอาหารวัวนะครับขอบคุณมากเลยนะครับชื่อแม่ต่อยสวัสดีครับให้พ่อสามใบแดงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเอา เดี๋ยวพ่อขอบคุณทุกคนนะครับ เป็นซี่ใบแดงนะทุกคนพ่อก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ พ่อก็จะหาตุงเพื่อ ไปเป็นกำลังใจให้กับ หลานชายครับศักดินาพีทนะครับวันนี้ นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่ต้อยด้วยนะครับ จากทุกคน นะครับ อย่างน้อยก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้มีสี่ใบแดงแล้ว นะครับสี่